จ้าทุกคน เดี๋ยวไอ้คลิปนี้เนาะ เฮามาเบิ่งไอ้พริกที่เฮาหยอดออกจากถาดหลุมมาได้แล้วเนาะ ไอ้มื้อนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันเป็นแนวใดแล้วเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้กะได้ 3 มื้อแล้วเนาะจ้ะ หลังจากที่เฮาหยอดไอ้แบบนี้ไว้แล้ว ครบ 3 มื้อแล้วเนาะ เฮายังบ่ทันได้หดน้ำจักเทื่อเนาะ มาเบิ่งว่ามันส่ำใดเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ หลังจากที่เฮาหยอดไปแล้ว 3 วันเนาะ เฮายังบ่ได้หดน้ำมันเด้ เพราะว่าความชื้นออกมาจากไอ้นี่เนาะจ้ะ มันมีความชื้นมาจากฝนตก อายฝนกะถืกเนาะ ไอ้แถวนั้นน่ะ เฮาย้ายไปอยู่ข้างหลังแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าฝนตกตรงนั้นมันต้นดอกไม้มันผะใส่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งไกลๆ เนาะ นี่ คิดเบิ่งว่าดอนนี้มาหยังเนาะ ดอนนี้น่ะ เป็นตอหอยกินเนาะจ้ะ หอยบ่หอยกะนกนี่แหละเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน เฮาก็สงสัยอยู่เนาะ เหลือแต่ตอเนาะจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ นี่ เหลือแต่ตอแบบนี้นะ น่าจะหอยเนาะ หอยกินดอนนึงเนาะจ้ะ บ่หอยกะนกแหละมาจิกเนาะ นกกระจอกเนาะจ้ะ นี่ เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะว่า 3 มื้อแล้วมันเป็นแนวใด ก็กำลังเขียวเนาะจ้ะ อุ้ย เบิ่งหมาน้อย หมาน้อย หมาน้อย <laughs> หมาน้อยก็มาอดน้ำ โอ้ย นี่แหละ วุ่นวายคัก เดี๋ยวเบิ่งต่อเนาะ 3 วันแล้วเนาะ นี่ 3 วันแล้วก็เขียวคักอยู่เนาะจ้ะ เฮายังบ่ได้หดหยังเลยเนาะจ้ะ ส่วนหนึ่งเฮาย้ายมาอยู่ตรงนี้เนาะจ้ะ กำลังจะเพาะแล้วก็ย้ายมาเรื่อยๆ เนาะจ้ะ อันนี้ 3 วันแล้วเนาะ กะตรงนี้เฮาหดน้ำไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าอยู่นี้มันบ่ได้มีอายฝนมาเนาะ นี่ก็กำลังติดคือกันเนาะจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวดูใกล้ๆ เนาะ มันก็มีต้นงอยแน่เนาะจ้ะ เพราะว่านกหรือว่าหอยเนาะมากินเนาะ นี่เนาะจ้ะ นี่ พริกไอ้มะนีขาวเฮาเนาะจ้ะ เฮาเอามาใส่ข้างเฮือนไว้เนาะ กันฝนตกเนาะจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งไอ้ผักหอมที่เฮาปลูกไว้เนาะจ้ะ อันนี้คือผักหอมที่กินมาเรื่อยๆ เนาะ เฮาบ่เคยซื้อผักหอมแล้วจ้ะ เพราะว่าแถวนี้เฮาจะขยายมาเรื่อยๆ เนาะ มีแถวนี้ผักหอม ผักชี ผักชีหอม ผักหอมเนาะ แล้วก็อันนี้คือใบแมงลักเนาะจ้ะ แถวนี้เลยเนาะจ้ะ นี่ นี่เนาะจ้ะ ต้นหอมเนาะ แล้งเมื่อกี้นี้กะกินอยู่นี่เนาะ ปกติคนเฮากินหอมกะกินทุกวันเนาะ แต่ว่าไอ้เฮากะขยายไปเรื่อยๆ อยู่เนาะจ้ะ ทีแรกเฮากะมีอยู่สามกระถางเนาะ กะขยายมาเรื่อยๆ นี่เนาะจ้ะ อันนี้กะเพิ่งขยายไปเนาะ ขยายไอ้โดยการที่ว่าเฮาถอน อันนี้มีหญ้าเกิดขึ้นเนาะ เอ้ย ตาบ่ดี เดี๋ยวก็สิหลงว่าเป็นหญ้าต้นมัน ก็จะถอนไอ้สำหรับหอมเฮาเนาะจ้ะ เฮาก็ จะทอดไอ้ในนี้เนาะ เฮาจะทอดไปเนาะ เฮาก็คือลกแล้วก็ตัดเขตนี้ออกเนาะจ้ะ <coughs> เอาใบมันไปกินเนาะ แล้วก็ขยาย จะขยายแบบนี้เนาะ เฮาจะขยายเรื่อยๆ อันนี้เพิ่งขยายไปเมื่อกี้นี้เนาะ อันนี้นะ อันขยายไปได้ 10 มื้อแล้วก็สิใหญ่ส่ำนี้เนาะจ้ะ จะขยายแล้วก็กินไปเรื่อยๆ เนาะ ถ้ามีเวลาว่างก็มาถอนเนาะจ้ะ นี่เนาะ ปลูกต้นหอมแบบมีกินอยู่ตลอดปีเนาะ บ่ต้องซื้อเนาะจ้ะ ปกติเฮาก็ใส่อยู่ต้นหอมก็ ถ้าว่าเป็นอันผักหอมนี่เฮาก็ อันนี้เป็นผักหอมเลื่อยเนาะ ก็จะเลื่อยกินไปเรื่อยๆ เนาะ แต่ว่าช่วงแล้งเมื่อกี้นี้ปลายมันไหม้เนาะ แต่เฮาก็จะขยายไปเรื่อยๆ อยู่เนาะจ้ะ เพราะว่ายังบ่ทันได้ หน้าฝนนี่เนาะ มันจะอยู่นี่ เฮาจั่งบ่ได้ซื้อเนาะ กินไปเรื่อยๆ เนี่ย เก็บกินไป ปักไปเนาะ ยามเฮาจะมากินหอมเนาะ เฮาก็มาตัดตรงนี้ ตัดปุ๊บ ก็เอามาปักเนาะ เฮาก็จะเตรียมดินเรื่อยๆ เอาไว้ที่สูงเนาะจ้ะ หน้าฝนมันจั่งบ่ได้เปื่อยเนาะ ก็จั่งบ่ได้ซื้อ หน้าฝนเนี่ยจะแพงเนาะ ถ้ามีเวลาก็มาถอนเนาะ อันนี้คือกันเนาะจ้ะ อันนี้จะปักเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ อยู่สวนเฮานี่ถ้าเฮาว่าง คือถ้าเฮากินหอมยามใดเฮาก็ถอนเนาะ ปกติมันจะอยู่แถวนี้อยู่สามสี่กระถางเนาะ แต่เฮาก็ถอนเรื่อยๆ เนาะ ถ้าเฮากินกกนี้ เฮาว่าจะกินต้นนี้ เฮาก็ถอนแล้วก็ปัก กินต้นนี้ ถอนแล้วก็ปัก อยู่นี่จะบ่พร้อมกันเนาะจ้ะ นี่ จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือจะไล่ๆ กันเนาะจ้ะ จะมีหลายๆ รุ่นเนาะ นี่สำหรับหอมเฮานะจ๊ะ จะมีหลายรุ่น รุ่นนี้ รุ่นนี้ รุ่นใหญ่แล้วเนาะ รุ่นแก่แล้ว เดี๋ยวเฮาจะขยายอีกสองอันนี้เนาะ แต่เฮายังบ่ได้กินหอม เฮาเลยบ่ได้ขยายเนาะจ้ะ นอกจากหอมแล้ว ต้นหอม ผักชีเนาะ อันนี้ใบแมงลักเนาะจ้ะ รู้สึกว่าหญ้ากับใบแมงลักจะปนกันซะเหลือเกิน แต่ว่าผักชีหอมเฮา <coughs> อันนี้คือผักชีเนาะ ผักชีหอมกะกล้าขึ้นมาเรื่อยๆ คือกันเนาะจ้ะ กะกำลังจะใหญ่พอกินอยู่เนาะจ้ะ นี่ ก็ถือว่าหม่องนี้มีของที่เฮาใช้เนาะ ปกติเฮาแกงเฮาอ่อมเฮาก็ต้องใช้ไอ้ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักเนาะ ถ้าผู้ใดมักกินกับไอ้ข้าวปุ้นก็เอาไปกินได้เนาะจ้ะ นี่ ถ้ามีเวลาว่างก็มาถอนเนาะจ้ะ สิประมาณนี้เนาะ อันสวนครัวเฮาก็สิอยู่ มีให้กินเรื่อยๆ เนาะ ถ้าผู้ใดว่างก็เอามาเฮ็ดแบบนี้กินแบบบ่ต้องซื้อเนาะจ้ะ ปกติเฮาก็กินหอมอยู่แล้วเนาะ ใส่ไอ้น้ำพริก หรือว่าจะแกงจะอ่อมก็ใส่ได้คือกันเนาะ ถ้าเฮาปลูกหลายเนาะ อยู่นี่เฮา อยู่ในสวนครัวตัวนี้เฮาก็จะกินเรื่อยๆ เนาะจ้ะ นี่ จะมีหลายระดับ เดี๋ยวเฮาซื้อขี้ไก่มาแล้วเนาะ เฮาจะเอาขี้ไก่มาใส่ ถ้าว่างเนาะ ถ้าว่างก็จะเอาขี้ไก่มาใส่ ก็คือจะหาเวลาเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ว่างเนาะจ้ะ เพราะว่าจะไปหาเห็ดเนาะจ้ะ ก็เลยมาแวะให้เบิ่งเนาะ หลังจากที่เฮาเบิ่งไอ้เบี้ยพริกไปแล้วเนาะ เบี้ยพริกก็ถอนออกจากไอ้กระบะมาใส่ถาดเพาะได้ 3 มื้อแล้วเนาะ ยังไอ้ตัวที่ฝั่งอยู่ข้างเฮือนเฮายังบ่ได้หดเนาะ ฝนสาดเข้ามาอยู่เนาะ แต่ว่าอยู่ไอ้ฝั่งในเฮือนเฮาก็หดเทื่อหนึ่งไปแล้วเนาะ ยังบ่ได้ใส่หยังเนาะจ้ะ เพิ่งอายุได้ 3 วันเนาะ ยังบ่ได้ใส่ไอ้เชื้อราไตรโคเดอร์มา เพราะว่าเฮาใส่ตั้งแต่ตอนที่เฮาเพาะทีแรกแล้วเนาะจ้ะ สำหรับอันเชื้อราไตรโคเดอร์มา ป้องกันเชื้อราเนาะ เดี๋ยวพอมันได้จักอาทิตย์หนึ่งเนาะ ค่อยไอ้ใส่เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนาะ แต่ว่าอันปุ๋ยนะยังบ่ใส่เนาะ ก็อย่าลืมมาติดตามไปนำกันเนาะว่าเฮาจะใส่ปุ๋ยยามใดเนาะ อันนี้ผักชีเราก็เพิ่งงอกเนาะ ยังไม่โตเท่าไหร่เนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปหาเห็ดเนาะจ้ะ มื้อนี้ยังบ่ทันได้วาง เอาปุ๋ย เอาขี้ไก่ใส่ไอ้ต้นหอมเฮาไว้กินหน้าฝนเนาะจ้ะ เพราะว่าหน้าฝนน่ะมันจะเปื่อย เฮาเอาไว้ที่สูงเนาะ ดินเฮาก็เอาดินมาจากคอกงัวเนาะจ้ะ แต่ว่ามื้อใหม่ค่อยเอาขี้ไก่เนาะ ขี้ไก่ก็เอาไว้อยู่โน่นเนาะ อยู่ตารางไอ้ฮางเฟืองเนาะ เฮาจะเอามาใส่วันหลังเนาะ มื้อนี้ไปหาเห็ดก่อนเนาะจ้ะ ไปหาเห็ดมากินแลงเนาะจ้ะ นี่มาหาเห็ดเนาะ เสียงจักจั่นก็ยังหลงเหลืออยู่เนาะ มาพ้อเห็ดเฒ่าเนาะจ้ะ นี่ อันนี้คือเห็ดเฒ่าเนาะ เห็นบ่ นี่เนาะ เห็นบ่ เห็ดเนาะ เห็ดแดงเนาะจ้ะ เฒ่าหมดแล้วเนาะ อันนี้นะ เฮาบ่มีเวลามาหาเนาะ เห็ด อันนี้เนาะ เห็ดแดงเนาะ เฒ่าหมดแล้ว มีดอกตูมบ่เนาะ เดี๋ยวจะหาเห็ดก่อนเนาะจ้ะ เข้าป่าหาเห็ด มื้อนี้ไหนๆ ก็อยู่สวนแล้วต้อง นานๆ เนาะจ้ะ จะได้มาเจอสักที นานๆ จะได้มาเจอดอกหนึ่งเนาะ อันนี้นะ เห็ดถ่าน หรือเปล่า เห็ดถ่านเนาะ ก็ถือว่ายังบ่เฒ่า ยังกินได้เนาะ นี่ ดอกเบ้อเร่อเลยเนาะ เต็ม โอ้ แต่ว่าเห็นอีกดอกหนึ่งนั่นนะ อยู่ใกล้ๆ กันเนาะ นี่ ดอกน้อยมันเนาะจ้ะ นี่ถ้าเห็นจักหมู่หนึ่งเนี่ยเต็มหัวกะต่าเด้ อันนี้ได้เห็นแค่สองดอกเนาะ ก็โอเค ดีกว่าบ่ได้เนาะ เดี๋ยวหาหมู่มันอีกก่อน อันนี้นะ เพิ่งเก็บได้ส่ำนี้เนาะจ้ะ ก็ถือว่าพอแกงอยู่ นี่เนาะ พอแกงยังบ่ทันได้หลาย ก็พอถือว่าพอแกง นี่ย่างเลาะเห็ดจนเมื่อยเนาะจ้ะ มีแต่แก่นเห็ดเฒ่าเนาะในกะต่าเนี่ย แต่ว่าเพิ่งมาพ้อเห็ดอันนี้เนาะ นี่เห็ดอันเหลืองๆ นี่เนาะจ้ะ ให้เบิ่ง นี่เนาะ ดอกนี้เนาะ นี่เนาะจ้ะ ละโงกเหลือง เอ้ย ย่างจนว่าทั่วป่าเนาะ เพื่อสิได้ดอกหนึ่ง นี่ ดอกน้อยๆ เนาะ ไฟบ่ไหม้มันกะออกเนาะจ้ะ นอกนั้นกะมีแต่แก่นเห็ดเฒ่าๆ เนาะจ้ะ เดี๋ยวไปหาต่อเนาะ แล้วจ้ะ ไข่เห็ดละโงกเนาะ กำลังออก เอ้ย มาพ้ออยู่ กำลังสิออกเนาะ เพิ่งมาเป็นไข่ ยังบ่ได้เห็นว่ามันเป็นหน่วยเนาะ แต่กะดมเบิ่งก่อนว่าแม่นเนาะ เฮ็ดจั่งใดก็ว่าแม่นเนาะแบบนี้ นี่คือเห็ด อันนี้น่าจะเป็นเห็ดก่อเนาะ เห็ดก่อหรือเปล่า เออ แม่น เห็ดก่อเนาะ ดอกแข็งๆ นี่ ดอกแข็งๆ น่าจะเป็นเห็ดก่อเนาะ นี่ เพิ่งได้ส่ำนี้ เกิ่งกะต่าเนาะจ้ะ ปกติเห็ดก่อมันออกเป็นหมู่เนาะ แต่บ่รู้ว่าอันเขาเจ้าสะหลายและมันเหลือด้ามดอกนี่เนาะจ้ะ เห็ดผีเบื่อเนาะ เบิ่งให้ เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งว่า โอ้ เห็ดอันนี้หากินบ่ได้เนาะ เห็ดผีเบื่อ เห็ดแทน เห็ดถาดเนาะจ้ะ น่าจะเป็นเห็ดผีเบื่อเนาะ เออ อันนี้คือทิ่มเนาะ นี่เนาะ ให้ไปเบิ่งว่าหม่องที่เฮาปลูกมะเขือมันเป็นแนวใดเนาะ อันนี้หว่านข้าวเนาะ น้ำท่วม อันนี้จะเป็นหม่องที่เฮาหว่านข้าวเนาะ แล้วก็อันนี้เฮายกร่องไว้เนาะจ้ะ แต่เดี๋ยวนี้ฝนตกมาน้ำขึ้น เขียวอยู่เนาะ หญ้าขึ้นเนาะจ้ะ นี่ปกติ เดี๋ยวเบิ่งเห็ดต่อเนาะ แถวนี้มีเห็ดคือกันเนาะจ้ะ ปกติก็เห็ดเอาะ แต่ว่าได้มีเวลามาเนาะ วันนี้มาเบิ่งเห็ดเนาะจ้ะ เอ๊ะ นี่เด้ ออกกันนี่เด้ สุดแต่บ่ได้เอาแว่นตามา บ่เห็นหงเก็บ ฝนตกมาวานนี่มันออกมาบ่ เอ้ย คึดฮอดแว่นตาเด้ <laughs> คึดฮอดแว่นตาเด้ นี่ได้สี่ห้า หก ได้สี่ห้าดอก ค่ำแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้บ่เห็นหุงแล้วเนาะ เบิ่งไอ้ที่เฮาไอ้ยกร่องไว้เนาะจ้ะ เบิ่งหญ้าขึ้นเต็มอยู่ คิดเบิ่งว่า อัน ถ้าเฮาบ่ยกมันสิเป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งข้างเทิงเนาะ ถ้าเฮาบ่ยกมันก็จะเป็นคือไฮ่นี้เนาะ ไฮ่นี้หว่านข้าวไว้ บ่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะตายเนาะจ้ะ นี่เบิ่งว่า ไอ้หม่องที่เฮาจะปลูกพริกหน้าฝนเนาะ แต่ว่าตรงนี้จะกล้าในเป็นฮอดช่วงสิงหาเนาะจ้ะ คิดเบิ่งว่า น้ำเนาะ น้ำไหลมาแต่ไสเนาะ ไหลมาจากไฮ่ข้างหลังนี่เนาะจ้ะ นี่ ไฮ่ข้างหลังนี่ก็จะมาแต่พุ้นเนาะ ไฮ่ที่เฮาตากหมากเผ็ด ไฮ่ที่เฮามีสวนยาไหนเนาะ เฮากำได้ปลูกพริกเนาะจ้ะ นี่อันนี้จะน้ำ จะปล่อยเป็นน้ำแบบนี้แล้วก็ไหล ไหลลงไปเรื่อยๆ ฮอดชลประทานเนาะจ้ะ หม่องที่เฮาหาเห็ดก็บ่ได้ไกลเนาะ หม่องนี้เลยเนาะ ป่านี้เลยเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ สำหรับหม่องหาเห็ดเฮาก็บ่ได้ไกลเนาะ อยู่หม่องสวนพริกเนาะ อันนี้คือสวนพริกยังบ่ทันได้ปลูกเนาะ อยู่ข้างหลังเฮาเนาะ สวนพริกยังบ่ทันได้ปลูก แต่ว่าหม่องนี้คือป่าหาเห็ดเนาะจ้ะ นี่ได้ไปแล้วครึ่งตะกร้า ครึ่งกะต่าเนาะ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งเนาะจ้ะ ว่าได้เห็ดน้อยหรือเห็ดหลายส่ำใดเนาะ ได้พอได้แกงอยู่เนาะจ้ะ นี่ ได้พอได้แกงอยู่เนาะ อันนี้คือเห็ดเฮาเนาะจ้ะ พอได้แกงอยู่ ค่ำแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บหมากม่วงเมือกินพร้อมเนาะจ้ะ เนาะจ้ะ เฮาก็บ่ได้หาไกลเนาะ หาอยู่แถวแถวสวนเฮานี่แหละเนาะจ้ะ เบิ่งเห็ดเฮาก็พอดีได้ครึ่งกะต่าเนาะ นอกจากเห็ดแล้วก็เก็บหมากม่วงเมือกินนำเนาะจ้ะ เอาคุมาเก็บหมากม่วงพร้อมเนาะ อันนี้ก็หมากม่วงเนาะ <laughs> จักอันใดหมากม่วง จักอันใดหมากม่วง จักอันใดเห็ดเนาะจ้ะ ไปกลับบ้านเนาะจ้ะ หาเห็ดก็บ่ได้ไปหาไกลเนาะจ้ะ หาอยู่ข้างๆ เฮือนนี้เนาะ นี่เนาะ ก็เฮาว่างจากปลูกพริกขายพริกก็มาหาเห็ดเนาะจ้ะ อาชีพหลักเฮาก็คือปลูกพริกเนาะ อาชีพรองก็คือเฮ็ดนา แล้วก็หากินตามธรรมชาตินี่เนาะ อันนี้คือป่าหาเห็ดเนาะจ้ะ อยู่แถวๆ นี้แหละ อยู่แถวๆ เฮือนเฮานี่แหละเนาะจ้ะ โอ้ นก เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะจ้ะ มาติดตามว่าจะเอาหยังใส่เบี้ยกล้าพริกที่เฮาเพิ่งได้ 3 มื้อมื้อนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยว 4-5 มื้อใส่หยังแน่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำเนาะจ้ะ นี่สำหรับมื้อนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีเด้อจ้า